วันนี้วันที่สิบแล้วนะครับสิบเอ็ด สิบสอง
ค่ะ
สิบสามเหลือเวลาเพียงแค่สามวัน นะครับจริงๆสองวันกว่าๆเท่านั้นเองก็จะมีการโหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
วันพฤหัสนะคะคุณผู้ชมก็สามารถนะคะเกาะติดกับสำนักข่าว TOP NEWS ได้เลยค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ก่อนที่จะถึงวันที่สิบสาม
ค่ะ
นะครับเราก็มีเรื่องราวของหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั่นก็คือเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็คือหลังจากการเลือกตั้งหลังจากสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยคุณพิธาเดินทางไปที่ไหนก็จะแนะนำตัวเองว่านะครับคุณพิธาเนี่ยคือนายกว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับลึกจริงเศรษฐกิจ Top Biz Insight นะครับก็ได้รวบรวมนะรวบรวมข้อสังเกตข้อสงสัยต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวคุณพิธาแล้วถูกกล่าวหานะครับแล้วก็เอ๊ะยังไงใช่หรือไม่ใช่อะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับนำมาฝากกันนะแล้วก็เท่าที่ไปรื้อดูในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีใครรวบรวมประเด็นเหล่านี้ไว้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณพิธาเนี่ยนะครับถูกตั้งข้อสังเกตนะครับในประเด็นไหนอย่างไรแบบไหนแล้วก็มีทั้งหมดกี่ประเด็นเรารวบรวมได้ทั้งหมดเนี่ยสิบสามประเด็น
ค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเรื่องของหุ้น
นะครับ อืม
ITV ด้วย
อืม
ซึ่งวันนี้เองก็มีการพูดกันว่ากกตเนี่ยอาจจะมีการหารือเรื่องนี้แหละเรื่องของหุ้น
ครับ ครับ
ITV ของคุณพิธานะคะแล้วก็มีตามรายงานเนี่ยบอกว่าณวันนี้เองคุณชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคค่ะได้ส่งข่าวมาให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ระบุว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณชัยธวัชนะคะนำโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยได้มีการส่งหนังสือด่วนไปที่กกตแล้วเพื่อที่จะคัดค้านการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญค่ะเพื่อให้วินิจฉัยหุ้นสื่อของคุณพิธาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ากรณีนี้สืบเนื่องจากว่ามีผู้ยื่นร้องต่อกกตขอให้พิจารณาการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม อืม
แปดสิบสอง การที่นายพิธาเนี่ยมีการมีชื่อถือครองหุ้น ITV จำนวนประมาณ สี่หมื่นสองพัน หุ้นจะเป็นลักษณะต้องห้ามหรือไม่อย่างไรและตามรายงานระบุว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้สรุปข้อเท็จจริงพยานหลักฐานข้อกฎหมายเสร็จสิ้นแล้วเตรียมเสนอต่อที่ประชุมกกตพิจารณาต้นสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
แรงข่าวเนี่ยระบุค่ะว่าน่าจะมีการเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมนะคะแล้วก็คาดว่าที่ประชุมกกตจะมีมติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยสำนักงานดำเนินการในทันทีค่ะ
อืมฮึ
ซึ่งหลังจากที่มีประเด็นเรื่องนี้มานะคะเมื่อเช้าเราก็มีข่าวมาว่าคุณชัยธวัชเนี่ยส่งเรื่องไปยังกกตเนื่องจากว่ามองว่าเป็นการกระทำที่อาจจะผิดขั้นตอนที่ระเบียบกกตระบุไว้เองว่ามีความเร่งรัดเกินกว่าเหตุหรือไม่ จำต้องสงสัยในเจตนาที่กกต.ดำเนินการกระทำเนี่ยโดยความเป็นกลางหรือไม่พร้อมกับอธิบายค่ะว่าไปดูระเบียบของกกต.เมื่อมีการร้องเรียนผู้สมัครคนใดก็ตามเกี่ยวกับการกระทำหรือการขาดคุณสมบัติคณะกรรมการต้องไต่สวนสืบสวนรวบรวมข้อเท็จจริงจากนั้นให้แจ้งข้อเท็จจริงและพฤติการรวมไปถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ผู้ถูกร้องเนี่ยทราบและผู้ถูกร้องต้องเข้าไปชี้แจงจากนั้นจึงดำเนินการต่อไปในการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อไปก็ต้องติดตามเหมือนกันนะคะเพราะบางรายงานข่าวก็ระบุว่ากกต.เนี่ยอาจจะมีการเรียกคุณพิธาเข้าไปชี้แจงพฤติการการถือหุ้น ไอ ที วี ในวันพรุ่งนี้หรือไม่นะคะเดี๋ยวมารายงานอีกให้ทราบเป็นการต่อไปแล้วกันค่ะ
คือเหตุผลก็คือนะครับจริงๆปกติเนี่ยกกต.จะประชุมกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับก็จะมีการประชุมสองวันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละสัปดาห์เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการประชุมกันวันเอ่อวันอังคารและวันพุธนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าจะมีการประชุมนะครับก่อนที่จะมีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับของประเทศไทยคนที่สามสิบนี่แหละอย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับที่กกต.จะต้องมีการพิจารณาก็เนื่องจากว่าจะต้องจัดการนะครับคำว่าจัดการก็คือว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ยให้สิ้นสงสัยนะในกรณีที่ถ้านะครับศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมานะครับว่ารับเรื่องนะครับของคุณพิธาในกรณีถือหุ้นสื่อไว้พิจารณาเนี่ยอันนี้ก็จะต้องดูคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญอีกว่าตกลงแล้วเนี่ยจะให้คุณพิธาเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับในตำแหน่งสสหรือไม่แล้วก็จะเลยเถิดไปถึงนะครับการมีสิทธิ์นะครับเข้าไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหรือไม่อันนี้นะครับถามว่ากกต.ทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่คนกลุ่มหนึ่งนะครับก็บอกว่าถูกแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าคนที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ควรจะขึ้นนั่งเก้าอี้ด้วยความสง่างามนะครับดังนั้นเนี่ยก็นะครับกกต.จึงจะต้องดำเนินการนะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญภายในสัปดาห์นี้ก็คือก่อนที่จะมีการนะครับเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามยังไม่มีใครทราบผลนะครับยังไม่มีใครรู้
ยังค่ะ
ยังไม่มีใครเดาได้นะครับว่า ผลนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามในฐานะเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็คือคุณชัยธวัชตุลาธนเนี่ยนะครับท่านก็ต้องทำหนังสือถึงกกต.อันนี้ก็ถือว่าชอบแล้วนะครับว่าอย่างไรก็ตามทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องรออย่างที่น้องอาร์มว่าแหละนะครับจะต้องรอว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับกกต.จะเชิญคุณพิธาเนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลเมื่อไหร่วันนี้หรือพรุ่งนี้หลังจากนั้นเนี่ยกกต.จะส่งนะครับเรื่องไปให้ต่อศาลรัฐธรรมนูญเลยหรือไม่อันนี้ต้องติดตามกันแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเวลานั้นนะครับวันนี้อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแล้ว
ใช่ค่ะ เราได้มีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับคุณพิธาเอาไว้หนึ่งในนั้นอย่างที่เกริ่นไปแล้วก็คือเรื่องของหุ้น
ครับ อืม
ไอ ที วี
ครับ
มีเหมือนกันนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะข้อสงสัยข้อเท็จจริงข้อสังเกตที่
อืม
เราสามารถที่จะรวบรวมได้เช่นเรื่องของการเดินทางกลับประเทศไทย
อืม อืม
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของคุณพิธาค่ะ
ครับอันนี้ก็คือคุณศรีสุวรรณจันยาท่านไปร้องไว้นะครับว่าข้อเท็จจริงมันไม่ตรงนะครับกับการที่คุณพิธาเนี่ยให้สัมภาษณ์สองครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะที่ยังติดอยู่ก็คือคุณพิธายังถูกร้องอยู่นะครับไปเรื่องต่อไปครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ เรื่องที่สองก็คือการถือหุ้น ไอ ที วี อันนี้เป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับสสนะคะ
ครับอืม
เราเคยพูดกันไปแล้วเกี่ยวกับหุ้นไอทีวี
แล้วมาฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับกำลังจะเป็นประเด็นอย่างที่บอกเนี่ยแหละนะครับว่าถึงขั้นที่คุณชัยธวัชตุลาธนเนี่ยจะต้องทำหนังสือถึงกกตว่าขอให้ชะลอการพิจารณานะครับว่าพิจารณาอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ทำไมต้องเร่งรีบนะหลายคนก็บอกว่าอ้าวก็ต้องไม่ได้เร่งรีบหรอกครับแต่ว่ามันก็เป็นไปตามกระบวนการแล้วถามว่าสมมุติอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับว่าถ้าวันที่สิบสามนี้เนี่ยคุณพิธาได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วจู่ๆนะครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับไม่ใช่เรื่องที่เกิดจริงสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำพิจารณาออกมาแล้วมีคำสั่งออกมาแล้วต้องให้คุณพิธาหยุดทำหน้าที่มันก็สะดุดอีกมันต้องกลับมาเลือกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เอาให้มันสิ้นสงสัยนะครับสอบให้มันสิ้นสงสัยไปซะเลยว่าจะยังไงแบบไหนอันนี้ก็คือเรื่องของหุ้น
ค่ะ ค่ะ
ไอ ที วี มาประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก
ก็มีสืบเนื่องจากที่สำนักข่าวอิสราค่ะได้รายงานข่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้ค้ำประกันของครอบครัวคุณพิธาหรือจะเป็นเรื่องของบริษัทน้ำมันรำข้าวนะคะ
อืม อืม ครับ
ของคุณพิธารวมไปถึงที่ดินปราณบุรีของคุณพิธาอีกซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะสาม
อืมฮึ อืมฮึ อืม
สี่ ห้า หกตามมาเนี่ยแหละค่ะไปดูกันค่ะ
นะครับ อืมฮึอ่ะไปดูกัน
ต่อไปเลยนะคะเนี่ยค่ะข้อที่สามก็คือความสามารถในการบริหาร
ประเด็น
บริษัท Oil for Life นั่นเองนะคะ
นะครับ อ่าฮะก็ Oil for Life นี่ก็คือเปลี่ยนชื่อมาจาก ซี อี โอ Agri Food นะครับ
ค่ะ
ถามว่าความสามารถในการบริหารงานเป็นอย่างไรสัปดาห์ที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับที่เคยนำนะครับเพจมาให้คุณฟังให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วการเข้ารับตำแหน่งของคุณพิธาเนี่ยนะครับตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับเรื่อยมานะครับไล่เรื่อยมาแล้วปรากฏว่านะครับครั้งแรกเลยเนี่ยที่เข้าไปบริหารเนี่ยนะครับจากบริษัทขาดทุนเนี่ยขึ้นมาเป็นกำไรแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบริษัทก็ลงไปขาดทุนอีกแล้วก็มีหนี้สินนะครับจนกระทั่งเกิดมีปัญหานะครับว่าประเด็นที่สี่คือหนี้ศูนย์นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านของ ซี อี โอ Agri Food นะครับหรือว่า
ค่ะ
Oil for Life นะครับที่ไปดูกันแล้วไปตรวจสอบกันแล้วปรากฏว่ามีนะครับเงินยืมของกรรมการในบริษัทนะแล้วก็ยืมไปถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถที่แสดงได้ว่านะครับไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรเปิดเผยต่อสาธารณชนออกมานะครับว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านเนี่ยตกลงแล้วใครเป็นคนยืมไปใครเป็นคนกู้ยืมไปแล้วเมื่อไหร่จะนำมาคืนสุดท้ายแล้วไม่มีการนำมาคืนจนกระทั่งนะครับ
ค่ะ
ซี อี โอ Agri Food หรือว่า Oil for Life เนี่ยต้องแทงบัญชีศูนย์นะครับอันนี้เคยเล่าให้คุณผู้ชมคุณฟังฟังไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันไม่ผิดหรอกการที่กรรมการบริษัทนะครับจะนำเงินของบริษัทออกมาใช้แต่ว่านำออกมาใช้แล้วเนี่ยมันจะต้องนำเข้าไปคืนกลับเข้าไปคืนนะครับเพราะว่าถือว่านะครับเป็น เงินทุนและนะครับเป็นเงินทุนและการได้มานะครับของรายได้ของบริษัทดังนั้นเนี่ยนะครับนำออกไปแล้วต้องนำกลับมาแต่ปรากฏว่าไม่มีการนำกลับมาคืนนะอันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับประเด็นที่ห้าครับเรื่องของการเข้าถือหุ้นใหญ่ในบริษัท Oil for Life นะครับ ที่เปลี่ยนชื่อมาจาก ซี อี โอ Agri-Food นะครับของบจก.หรือว่าบริษัทโอตาวะโฮลดิ้งจำกัด นะครับโอตาวะเนี่ยคุณผู้ชมคงจำกันได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชื่อของเศรษฐีหนุ่มคริปโต
ใช
นะครั่บจากฟินแลนด์แต่ปรากฏว่าเศรษฐีหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับชื่อเป็นฟินแลนด์แต่ว่าสัญชาติเป็นสิงคโปร์
ค่ะ อา
แล้วก็โอตาวะเนี่ยนะครับไปจดทะเบียนในสิงคโปร์นะครับจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง วันเท่านั้นที่เข้ามาถือหุ้น Oil for Life นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตกันรวมทั้งนะครับสำนักข่าวอิสราด้วยนะครับเราก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วว่าเอ๊ะชื่อดูแล้วแปลกๆนะโอตาวะนะครับเช็คไปสอบมาก็ปรากฏว่าอ้าวเป็นคนเดียวกันกับเศรษฐีหุ้น เอ้ยเศรษฐีคริปโตของฟินแลนด์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าการที่เข้ามานะครับใน Oil for Life เนี่ยมันช่างเป็นเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะนะนะครับกับการที่คุณพิธาเข้าไปดูแลอยู่แล้วก็กำลังจะออกมาแต่สำคัญที่สุดก็คือโอตาวะเนี่ยนะครับเศรษฐีคริปโตคนนี้เนี่ยเคยเข้ามามีคดีก็คือถูกคนไทยหลอก นะครับหลอกคริปโตไปนะครับเป็นเงินเยอะแยะมากมายคำถามที่เกิดขึ้นนะครับหลายๆสื่อตั้งคำถามกันก็คือว่าในเมื่อ Oil for Life นะครับผลประกอบการเป็นเยี่ยงนี้เนี่ยทำไมโอตาวะเนี่ยจึงได้เข้ามาถือหุ้นอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะครับเป็นข้อสงสัยมาดูอีกประเด็นหนึ่งครับนะครับสำนักข่าวอิสรารายงานจริงๆแล้วเพิ่งรายงานเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองนะครับบอกว่า Oil for Life นะครับบริษัทเนี้ยบริษัทของครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับกำลังถูกสรรพากรสอบ ตรวจสอบนะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกนะครับว่าตรวจสอบในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีก็คืออาจจะจ่ายภาษีเกินไปคุณต้องแบบภาษีคืนกลับมาไหมหรือจะจ่ายภาษีขาดไปหรือว่าจะยังไงแบบไหนไม่ได้ส่งไอ้โน่นไอ้นี่นะครับเอกสารขาดไปหรือไม่อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะครับก็เป็นข้อสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรกันขึ้นไปดูประเด็นถัดไปครับประเด็นที่เจ็ดครับนะครับก็ประเด็นที่เจ็ดนะครับสำหรับเรื่องราวของว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับของประเทศไทยนะครับอ้าวที่เจ็ดไม่มีเหรอ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อ๋อมีครับประธานโทษนะครับ
เรื่องของหนี้ค้ำประกันธุรกิจนะคะ
นี่ค้ำประกัน อ่าฮะ
ของครอบครัวคุณพิธาที่มีหนี้ค้ำประกันอยู่ประมาณ แปดร้อย ล้านบาทได้ค่ะ
อ่าฮะนะครับอันนี้เป็นหนี้ค้ำประกัน
ก็รอการชี้แจงเหมือนกันเรื่องนี้
อ่าแปดร้อยล้านก็รอการชี้แจงนะครับไปที่ประเด็นที่เก้าเลยครับอันนี้เราเพิ่งนำเสนอไปเมื่อวันศุกร์นะครับ
ที่ดินที่อำเภอปราณบุรีค่ะ
อันที่แปดเหรอ
ที่มองว่าเนี่ยคือเป็นที่ดินมรดก แล้วก็อาจจะขายต่ำกว่าราคาหรือไม่ เพราะว่าไปดูรายละเอียดในการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินค่ะ
อืมก็จริงๆแล้วคุณพิธาแจ้งนะครับมูลค่า ของที่ดินผืนนี้เนี่ยที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับแจ้งไว้สิบแปดล้านแต่ว่าขายออกจริงๆเนี่ยขายไปแค่หกล้านห้านะครับแม้ว่าผู้ซื้อเนี่ยนะครับจะบอกว่าก็ที่ดินมันไม่เต็มเต็มจำนวนที่ประกาศไว้นะครับเพราะมีบ่อน้ำมีอะไรต่อมีอะไรนะครับแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โหนะครับแจ้งแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นสิบแปดล้านแต่ขายไปหกล้านห้าเนี่ยนะครับราคามันน้อยไปหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานาอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับข้อที่แปดนะครับข้อที่เก้า
ค่ะ กลับมาเรื่องหนี้ค้ำประกันธุรกิจครอบครัว
อืม
พี่จำกันได้ไหมคะว่าณตอนนั้นเนี่ยพูดกันถึงขนาดว่ามันมีแบบหารสาม
หารสาม
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือหนี้ก้อนนี้นะครับหนี้ก้อนนี้คุณพิธานะครับและอีกสองท่านนะครับที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยไปเซ็นค้ำประกันไว้
ค่ะ
นะครับที่พอค้ำประกันไว้แล้วเนี่ยนะครับคุณพิธาบอกว่านะครับที่แจ้งล่าสุดเนี่ยหลังจากพ้นจากการเป็นสสนะครับและแจ้งปปชล่าสุดเนี่ยนะครับคุณพิธาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะระบุตัวเลขหนี้ได้ชัดเจนนะครับว่าตกลงแล้วเป็นเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดชำระหนี้หรือว่าแบบลูกหนี้ยังไม่ผิดนัดชำระหนี้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาเป็นว่าเอาห้าสิบตั้งและหารด้วยสามก็ออกไปสิบเก้าล้านกว่าแต่ปรากฏว่านะครับแต่ปรากฏว่าสำนักข่าวอิสราเนี่ยออกมานะครับนำเอกสารของสำนักงานทนายความแห่งหนึ่งนะครับคล้ายๆเป็นการยื่นโนติสหรือว่าส่งหนังสือเตือนให้คุณพิธาในฐานะผู้ค้ำประกันจะต้องชำระหนี้นะครับจะต้องชำระหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันเหตุเพราะลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นะครับอันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าหนังสือจากสำนักงานทนายความเนี่ยนะครับส่งมาเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
นะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าคุณพิธาแจ้งต่อปปชบอกว่ายังไม่รู้ว่าสรุปแล้วนะครับจำนวนหนี้เนี่ยมูลหนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าขอหารสามไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือหนี้หารสามนะครับ
ยังไม่หมดนะ ยังมีเงินจำนวนหนึ่งที่ให้น้องชายเนี่ยไปกู้จำนวนสักประมาณ
อืม
สิบห้า ล้านบาทค่ะ
สิบห้าล้านบาทนะแล้วก็บอกว่าคิดดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีหลายคนก็บอกว่าหลายคนก็เลยไปเปรียบเทียบบอกอ้าวแล้วร้อยสิบเจ็ดล้านที่ถูกล้วงออกไปจากบริษัทล่ะตรงนั้นน่ะอยู่ๆมันหายไปเลยแล้วทำไมนะครับกับน้องชายเนี่ยน้องชายแท้ๆเนี่ยคุณพิธาให้กู้สิบห้าล้านเนี่ยคิดดอกเบี้ยน้องไป สองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มีคำถามว่าคุณพิธามีเงินมาจากไหนสิบห้าล้านนะครับอันนี้แจ้งปปชหรือเปล่าอันนี้คืออีกหนึ่งข้อสงสัยไปประเด็นที่สิบเอ็ดครับ
ค่ะ คอนโดมิเนียมนะคะที่มียังไม่มีความชัดเจนหรอกเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามูลค่าของคอนโดของคุณพิธาประมาณอยู่ที่
อืม ยังไม่ชัดเจน
หกสิบ ล้านบาทถึงจะได้ค่ะ
อันนี้คือสองหน่วย
ค่ะ
นะสองหน่วยอันนี้ก็นะครับก็เป็นข้อสงสัยนะสุดท้ายนะครับสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมมีสิบสอง
นาฬิกาไง เรื่องนาฬิกาเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยไปยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปช.แล้วก็มีเรื่องนาฬิกานี่แหละ
เรื่องนาฬิกาหรู อืม อืม
ชาวโซเชียลเขาก็พูดเหมือนกันว่ามีบางเรือนหรือเปล่าไม่ได้แจ้งไปนะคะ
แล้วก็บางเรือนก็บอกว่าเอ๊ะราคามันต่ำกว่าตลาดเยอะมากหรือว่าเป็นนาฬิกามือสองหรือยังไงแบบไหนอันนี้ก็คือเป็นข้อสงสัยนะครับในประเด็นที่สิบสองนะส่วนประเด็นสุดท้าย
ค่ะ
โอ้โหนี้ท่าทางจะนะครับมีประเด็นเพราะว่าคุณ คุณคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับเพิ่งจะไปร้องนะครับจากการที่คุณพิธามีความสามารถในการเขียนหนังสือนะเขียนหนังสือไป สามสี่ เล่มแล้วก็ได้เงินหรือว่ามีรายได้จากการเขียนหนังสือเนี่ยนะครับเป็นแสน
ค่ะ
หนังสือหนึ่งเล่มนะครับที่คุณพิธาเขียนชื่อว่าวิถีก้าวไกล พลิกไปดูมาปรากฏว่าอุ้ยชื่อสำนักพิมพ์ก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มันยังไงกันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะต้องไปตีความกันคุณเรืองไกรก็บอกว่าขอให้ตีความหน่อยก็แล้วกันครับว่าสำนักพิมพ์เนี่ย นะครับในความหมายเนี่ยเป็นสื่อหรือเปล่าเป็นธุรกิจสื่อหรือเปล่า อันนี้นะครับล่าสุดเลยนะที่คุณพิธานะครับถูกตั้งข้อสงสัยและถูกตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าอะไรนะครับจะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับใช้คำว่าขออนุญาตใช้คำว่าโผล่ขึ้นมาอีกก็แล้วกัน นะครับอ่ะได้ติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องราวของหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ